ดวนช <laughs> ุดๆด่วนสุดๆเงินดีพอจะกับมาแข่งคาแล้วเอยดีใจเลยยยยเหตแท่ละเพ็่อเหดแท่ละปัดเลยไม่ยอมเสียใจแหงถึกต้มเนาะ ในอธิธี่ิ่านมากประชาชนคนในสังคมเล่าต่างผ้ากันออกมาห้องเฮตุอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ด้วยความดีใจว่าเงืนกีบเราเมื่อเทียบกับเงินบาทไทยอยู่ภายในซาวปอเล่ามีการแข็งคาขึ้นอย่างวภายหลังมีการสร้างกระแสเสพเงืนกีบด้วยการกำหนดลดคาเงืนตาด้วยตัวเองของบรรดาหางหันที่เขาความจัดแคมเปลี่ยนสางกระแสอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ ยกตัวอย่างแคมเปญที่เป็นกระแสดังในต้นเดือนกร,รกฎาปี2 0 0 4ตอนที่เงินขีบเล่าจะมีการแข่งขันขึ้นอย่างไหวบรรดาหานค่าบริการต่างๆภายในซพปโปเล่าร้ายหานต่างผ้ากันขึ้นป้ายประกาศอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์เพื่อโปรโมทหานตัวเองภายใต้แคมเปญเซฟเงินขีบว่า แต่เงื่อนเก็บแต่มีการระบุงานไขวา่าถ้าลูกค้าต้องการ,รําระค่าสินค้าบริการเป็นเงินตาต่างประเทศลูกค้าจะต้องําระค่าสินค้าบริการในอัตราแลกเปลี่ยนเงินที่ต่ำกว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่แท้จริงยกตัวอย่างอัตราแลกเปลี่ยนเงินที่แท้จริงในเวลานั้นอยู่ประมาณเ1็ดอเกีบต่อ1นบาทเหลือ22,2 2ห0่เกีบต่อ1นดอลลาร์สหรัฐ บรรดาหารค่าบริการที่เขาห้ามสร้างกระแสจัดแคมเปญนนี้ก็จะคิดค่าสินค้าบริการในอัตราแหลกเปลี่ยน3 5 0เกียบต่อ1บาทหรือ8,000เกียบต่อ1โดลาลาร์สหรัฐจากแคมเปญเซฟเงินเกียบการวิธีการอ่หลายคนคิดว่าดี ต่อมาในวันที่1 5กรกฎปี2004ผักปะชาสนปฏิวัติเล่าที่นำโดยทานทองรุ่นสีสุริศเลข้ขาธิการใหญ่และเป็นประธานประเทศเล่าก็ได้ใที่4ีนำต่อรัฐบาลของทานสอนไส้สีพันดนอนนายกรัฐมนตรีอดี่วในกองประชุมรัฐบาลเปิดกว้างครั้งที่1ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่1 5หาวันที่17กรกฎปี2004ให้ใส่โอกาสเหนี้ยในการแก้ไขปัญหาการอ่อนค่าของเงื่นกีบให้ได้ภายใน1เดือนด้วยหามาตรการพิเศษเพื่อให้เงื่นกีบ เล่าการมาแข็งคาขึ้นโดยไวโดยหามาตรการพิเศษดังกล่าวแม่นประกอบมี1การปลาปลามบรรดาเจ้าเมื่อที่ปันคาเงิน2น้ำเมาหาแหลกเปลี่ยงเงนเงินตากรับข้าส่ระบบม่อีกครั้ง3เล็งคนหานอนในีสใสเกือบเป็นนอน4ปราปามกลุ่มแกงที่เอยู่นอกเกมและหาระดมดิงเอาเงินตาที่อยู่กับบุคลที่มีหลายถึง14ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือหลายแสนล้านบาทกราบข้าส่รบบ ภายหลังปิดก่องประสุมในวันที่17ก่อนลกภา,ายใต้หามาตรการพิเศษใส่ระยะเวลากว่ถึง2อ,อาทิตย์เงื่อนกีบเล่าที่เคยอ่อนค่าหลายถึง718.22กกีบต่อหบาทในวันที่18ก่อนลก,ากตามมาตราแลกเปลี่ยนของธนาคารพงศ์สวรรค์ก็แข็งค่าขึ้น11.7%มาอยู่ที่632.63กีบต่อหบาทก,ก่อนปิดตลาดในวันที่2 6, 6กร่อนกฏปี2 0 2 4 ด้วยว่าบรรดาประษาสนคนในสังคมเราต่างผ้ากันแตกตื่นยานวาเงินตาที่ตัวเองถืออยู่จะมีมูวนคารดหน่อยถอยลงด้วยว่ากระแสเเสงินเก็บกับหามาตรการพิเศษกระแสกำลังมาแห่งดังนั้นการที่ขายเงินตาโดยเฉพาะสกุลเงินบาทที่เป็นเป้าหมายในครั้งนี้จึงเกิดขึ้นยางไวและในวันศุกร์ที่26กคกกปี2004 การเท่ขายเงินบาทของบรรดาประชาสนคนในสังคมเราการมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างไวและกดดันเพ็่ให้อัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบเมื่อเทียบกับเงินบาทไทยภายในสปอปเรามีการวอนคาลงอย่างไวดังเห็นได้จากราคาขายที่เปิดขึ้นในตอนเช้ายูเทีย687.28กีบต่อหนึบาทมาปิดในตอนแรกของวันเดียวกันยูเทีย632.63กีบต่อหบาท จากกระแสเงื่อนเกีบบวกกับหามาตรการพิเศษของเลขาธิการใหญ่แห่งรรคภาษาสนปฏิวัติเหล่าภายในวันเดียวก่อนจะปิดเงาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เงื่อนกเกีบเหล่าจึงมีการแขยงข้าขึ้นหลายถึง8%ปจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเส้นตายหนึ่งเดือนต้องยุดการรอนค้าของเงื่อนกีบตามการซีนัามของเลข้าที่การใหญ่ประธานประเทศที่มอบเฮกัมรัฐบาล ผ่านมายังบ่ถึงเครงเดือนเป้าไม้ที่กำหนดไว้กบับรรลุเงื่อนตาโดยเฉพาะเงินบาทไทยที่เคยอยู่ในมือของประษาส่วนตั้งกระไรกับเขาสู่ระบบธนาคารยังไงได้ ยังได้กระตมภายหลังวันศุกร์ที่เส้าหกพันไปวันใหม่วันที่เส้าเจ็ดและวันที่เส้าแปดเึ่งเป็นวันหยุดเส้าอาทิตย์ประสาสนคนในสังคมเล่าที่หลงเสือและขายเงินบาทออกไปก็เริ่มกลับมีสติด้วยว่าตัวเองจําเป็นต้องได้ใส่เงินบาทในการใส่ใจสื่อสินค้าบริการและนาเข้าสินค้าจากประเทศไทยจะปรากฏการที่เกิดขึ้นหลายคนเริ่มมีสติและเริ่มหูโตว,วา่าหรือต้มจนเปรยกระสุนเสียเงินตาในมูลค่าที่หลายสมควร สาบอรนํำยังต้องเสียเวลาในการหาแหลกเปลี่ยนเงืนตาสกุลเงินบาทได้ยากขึ้นด้วยว่าบรรดาธนาคารที่หับสืบเงื่อนตาไปมีการจำกัดปริมาณการขายเงื่อนตาออกดังตัวอย่างในวันที่30มสิกรกฎาคมปอี2 0ิ4สีผู้เสรงเห็นความบั่นทไปตรงมากของธนาคารที่เอาเปรียบประซาส้นด้วยการจำกัดการขายเงืนตาต่างประเทศออกจึงได้ออกมาโผวดระบายความมู้สืบของตัวเองผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า มีธุรกิจได้แดกยึดถิ่มทในแพ่นดินเล่าขนาดธนาคารแสดงอัตราแลกเปลี่ยนเงินในหน้าจอซื้อเข่าแต่บอขายออกส่วนแม่ค้าสุสีวิตทานหนึ่งก็ได้ออกมั่ววดตามหาเงินบาทผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวในวันที่หนึ่งสิงหาปีสองพวสี่วาต้องการเงินบาทพอโอนมากโอนเงินกีบห้มันใจทักต้องการจ่ายค่าสินค้าลงหันขอเหรนงามๆเนี่ยแม่ค้าสุซีววตนดนำเหรนเงินนีลาทุกเมื่อ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ถูกสรงพันสื่อสังคมออนไลน์ที่กำลังบอกให้หูว่าสถานการณ์ตลาดการเงินในสวปปอเลาได้เริ่มกลับมาเกิดการขาดแคลนอีกครั้งพระอบให้หลังถือภาครัฐบาลเล่าเข้ามาระดุมดูดเอาเงินตาเข่าสื่อระบบธนาคารธนาคารกะบอย่อมขายเงินตาออกตามความเหงี่ยงของต้องการของตลาดเึ่งเฮดได้เพียงแต่ขายออกตามปริมาณโคตาในวงจำกัดทอนั้น ต่อการสถานการณ์ค้าเงื่นกีบเรลาเมื่อเทียบกับเงื่อนบาทไทยที่ได้สะท้อนถึงภาวะการขาดแคลนเงืนตาภายในระบบเศรษฐกิจเล้าภายหลังถือภาครัฐบาลเรลาใส่หามาตรการพิเศษบวกการแคมเปลี่ยนเซฟเงินกีบเข้ามาระดมดูดเอาเงืนตาเข้าสู่รระบบธนาคารแต่บ่ย่อมขายออกตามข้อเหียงความต้องการของตลาดที่มีอยู่เป็นจำนวนไหลในวันที่หนึ่งสิงหาปี2 0ง4ีอัตราแลกเปลี่ยนเงืนกีบเมื่อเทียบกับเงืนบาทไทยจึงเกิดการอ่อนค้าลงอย่างไว อ้างอิงตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินของธนาคารพงศรรค์ธนาคารพงศรรร์ประกาศขายเงินบาทไทยออกในราคา690.1ยกกีบตอนน่อ1บาทจะราคาหนี้เมื่อเทียบกับวันที่เ6้าหพอลกฏปี2 0ง4ที่มีการแข็งค่าขึ้นอย่างไว8%ผ่านมา1อาทิตย์เงินกีบเล้าได้มีการอร่อนค่าลงแล้ว9%และยังจะมีการอร่อนค่าลงไปเรื่อย ด้วยว่าเงืนตาที่พักรัฐบาลเล่าได้ระดมดูดเขาระบบธนาคัรแม้ยังบาถึงสนองเฮกับตลาดภายในประเทศได้เพียงพอราะพักรัฐบาลเล่ายังมีผ้าละมีค่าเสีใจเป็นจำนวนไลาลบลยว่าจะเป็นผ้าละหนีสินที่ครบกําหนดต้องสำราขึ้นผ้าละค่าเสีใจในการนํำเข่าสินค้าจำเป็นอย่างน้ำมันเสื้อไฟและอื่นๆอีกหลายไายกัน เซริมการปันกระแสเสมเงื่นกีบด้วยการกำหนดนดคางเงืนตาด้วยตัวเองและบิดเบือน,นกลไกตลาดทำไรบอกได้คําเดียวว่าตุบแน่นอนและ,ะต้องไ,ไปนอนอยู่ห้องหมอคือดังเม่อําด้วยความซ้ำใจแม่อําเสียใจแห้งถกตมเนาะจากใครเป็นคนเห็นะุเนาะแม่อําก็เลยสสบายเลยมานอนห้องหมอคือจิเป็นอย่างซี่ตลอดบ่าลาเนะอาเลยเนาะจิบมือหูมือตาได้จกเทื่อว่า ต่อไปให้เราไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเล่าเบิ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดภายหลังถือตมจนเปื่อยจากแคมเปลียนเซฟเงื่อนกีบก้นทำเลดได้ขอ้อเมนเอาไว้วาลงมือเดียวการมาข้นคือเกาโอวยเนาะประเทศศาสตร์เอ้ยคนต่อมาได้ขอ้อเมนเอาไว้วากำลังวาจะยองหน้าอยู่เงื่อนผัดขึ้นอียกยาละสัน คนต่อมาเด็กข้อมินเอาไว้วาขนาดคำสั่งของประท่านประเทศยยังเห็นได้แค่สองมือเนาะคนต่อมาเด็กข้อมินเอาไววาตาลุ้ตนตคนเล่าของเก็ดแปดล้านคนถือเขาหลอกคนต่อมาเด็กข้อมินเอาไว้วาว่าแล้วนะมาลงหย่อนการจัดสาก คนต่อมาเด็กข้เมินอวัยวาธนาคารนันละโตกันปันเลทเงินบาลกค้าไปแลกโบมีใไห้แลกหนึ่งพันบาทกับโบมีคนต่อมาเด็กข้อมินอวัยวาค่อยคยไปแลกแล้วข่าวเงินบาทไปแลกกีบละได้ข่าวเงินกีบไปแลกเงินบาทโบมีคนต่อมาเด็กข้เมินอวัยวาเงินตาต่างประเทศแลกเงินกีบได้แต่ถ้าอยากแลกเอาเงินตาต่างประเทศแมนเพื่อนบบมีให้ คนต่อมาเด็กข้อมินอวัยวาเราเรื่มแล่วเอาดอลลราไปแลกกีบธนาคาัรยิ้มเอาเงินกีบไปแลกเอาดอลลราธนาคาัรนบ่ใหายตายคิร่ปานนั้นว่าให้ความสะดวกบอกในกระดานวา่าซื้อท,อน,นทอนันขายทอนีดคนต่อมาเด็กข้อมินอวัยวามีแต่หับบริปยเอาเปรียบประซาส่วนทุกหูแบบสมเซย คนต่อมาเด็กข้อมินาวัยวาพอธนาคารบ่มีเงื่อนตายประชาส้นค้นทั่วไปเฮียดนี่จึงพายฮ็ดให้เงินกี่บอนคามาตลอด4ีาเปียคนต่อมาเด็กข้อมินาวัยวาทุกสกุลเงินซัดขึ้นปันจรวดประเทศเ่าสิีลมละล่าอหลีบอนี คนต่อมาเด็กข้อมินเอาไว้วา่าอีโบเกินสองปีประเทศเล่าจะกลายเป็นบ้านปลาเมืองเ่อนขั้นเป็นแนวเหนียกฎหไม้บอสักสิท์เอาผิดคนมีเงินบ่อใดภาษาสวนผู้ถูกยากที่ถือเอาเปรียบจะโบดโทษอีกต่อไปบ้านเมืองอาลุปเป็นไฟคนต่อมาเด็กข้อมินเอาไว้วา่าตัวไปตัวมากวัวข้ามไปขายเสยเดียวเนี่ยสิไปซื้อเคลื่อนบ่อใดแล้วแม่เาเสียใจแหงถึกต้มเนาะจากใครเป็นคนเห็ดเนาะ ແມ່ອັນກະລິກໍຊະວ່າແມ່ມັນຫນອນຢູ່ເນາະຄືຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ຕະຫຼອດບໍລາວເນາະເຈົ້າບໍ່ມຶນຫູມຶນຕາໄດຈັກເທື່